แต่อย่าลืมว่าห้องนี้มันเป็นแปลงมุม มันจะมีหน้าต่างด้านนี้
มีหน้าต่างด้านนี้แต่ถ้าไม่แปลงมุมมันก็ไม่มีหน้าต่าง
ก็มันก็จะทึบไปแค่นั้นเอง
และแต่ตรงนี้มี
ตรงนี้ก็มีเหมือนเดิม มันอยู่ที่ built-in อ่ะ เราจะ built-in แบบไหนอ่ะ
อืม ทำไมห้องน้ำไม่มาอยู่ตรงเนี้ย
ห้องน้ำอยู่ข้างนอก เขาไม่ใช้ประตูร่วมกันไง
อืม นี่มันห้องเป็นแบบว่าต้องมีภรรยานะเนี่ย
เขาเขาอาจจะถ่ายเร็วไปนิดนึงนะ
เออไม่เป็นไรดูไปเถอะ
ให้ดูรวมๆไว้แล้วกัน
เออ เอาไปให้คนอื่นอิจฉาเล่น
ก็ไม่ต้องไป โพธนาอะไรซะมากมาย เขาไม่ชอบ ประเภทแบบต้องไป
เออ
โอ้โหไปเล่า
ไม่ใช่เขาไม่ใช่คนโฆษณาหรอกเขาแค่
แต่ห้องน้ำนี่มันใหญ่ ห้องน้ำข้างบน
อืม เอ้าทำไมไม่เป็นแบบ
อะไรอ่ะ
เหมือนบ้านหลังนั้นนะ
เป็นแบบไหน อันนั้นมันอ้นมันติดเอง
เอาเหรอ
อืม
ให้ทำเป็นเหมือนอันนั้นนะเราเล็กกว่านี้นิดนึงอ่ะจะสวย
มันอยู่ที่ว่าปั๊มน้ำ
แต่อันเนี้ยไม่ดีตรงนี้นะ มันจะเฉอะแฉะมันจะเปิด
มันอยู่ที่ปั๊มน้ำอ่ะ ติดปั๊มน้ำหรือเปล่า
ถ้าอู่มีตังอู่ทำเป็นเนี่ย
อืม ประมาณ
ประมาณแยกส่วนเพราะส่วนของห้องน้ำห้องโถมันทำให้มันเลอะเทอะ
อืม โอเคนะ
โอเค